เทรนด์การทำงานในปี 2023 part ที่ 2 จากคลิป EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้พูดถึงเทรนด์การทำงานในโลกยุคใหม่ หรือว่าในเด็กยุคใหม่กันไปแล้วเนี่ย ผ่านไปแล้วถึง 6 ข้อด้วยกัน ในวันนี้ครับเราจะมาต่อกันอีก 6 ข้อที่เหลือว่าจะมีเทรนด์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์
เทรนด์ที่ 7 ครับ ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางเพศมากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าโลกเรายุคปัจจุบันนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากจริงๆ กระแสของความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยกำลังมาแรงมากๆครับ อย่างเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นยุคของอาจจะเรียกได้ว่าชายเป็นใหญ่นะครับในบางยุคทำให้การดำรงตำแหน่งบางอย่างเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่ให้ผู้ชายขึ้นมารับตำแหน่งนั้นๆก่อนครับ แต่ในยุคนี้ครับเราจะเห็นแคมเปญต่างๆที่พยายามผลักดันนะครับให้ผู้หญิงเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการมาดำรงตำแหน่งในการมาเป็นผู้นำครับในองค์กรหรือว่าในหน่วยงานต่างๆมากยิ่งขึ้น จากการศึกษาหนึ่งนะครับของ McKinsey ปี 2020 เนี่ยพบว่าองค์กรนะครับที่มีผู้หญิงเป็นผู้นำมีโอกาสนะครับที่จะเอาชนะองค์กรคู่แข่งได้มากถึง 50% เลยครับนอกจากนี้ครับการเชื่อมโยงนะครับช่องว่างทางเพศเนี่ยสามารถช่วยผลักดัน GDP ได้มากถึง 35% อีกด้วยเทรนด์ที่ 8 ครับธุรกิจที่มีแนวคิดเพื่อสังคมมีแนวโน้มที่จะดึงดูดพนักงานรุ่นใหม่ที่มีความสามารถได้มากกว่าครับผู้สมัครงานในปัจจุบันครับต้องการเข้าไปทำงานในองค์กรที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าให้ความสำคัญครับกับความรับผิดชอบต่อสังคมจากผลสำรวจของ The Deloitte Global ปี 2022 นะครับพบว่าการมีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยประมาณถึง 20% เลยครับโดยในการสำรวจนะครับพนักงานทั่วโลกเนี่ยบอกว่าจะปฏิเสธกับงานนั้นๆหากไม่สอดคล้องกับคุณค่าของชีวิตครับโดยหากนายจ้างนะครับแสดงออกถึงความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนะครับพนักงานเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานกับองค์กรนั้นๆรวมถึงมีวัฒนธรรมในองค์กรนะครับที่ยอมรับในความหลากหลายพนักงานก็พร้อมที่จะทำงานกับองค์กรนั้นๆเป็นเวลามากกว่า5ปีเลยครับ เทรนด์ที่ 9 ครับ Gig Economy กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว หลายๆคนสงสัยนะครับว่า Gig Economy คืออะไร มันคือรูปแบบการจ้างงานแบบชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นการจ้างฟรีแลนซ์ การจ้างเป็นพาร์ทไทม์ หรือว่าการจ้างด้วยสัญญาระยะสั้นนะครับ 3 เดือน 4 เดือน พอจบสัญญาก็อาจจะต่อหรือไม่ต่อสัญญาก็ได้ การทำงานรูปแบบนี้ครับ เป็นที่ชื่นชอบของทั้งองค์กรและคนทำงานรุ่นใหม่เป็นอย่างมากในแง่คนทำงานบางคนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการทำงานซ้ำๆกับบริษัทเดิมเป็นเวลานานๆครับ เขาอาจจะอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อยากจะทำงานในเนื้องานใหม่ๆไปเรื่อยๆ ทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าไปทำงาน support บริษัทได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ถ้าเขาไม่โอเคกับองค์กรไหนหรือว่าไม่พอใจกับรูปแบบการทำงานอะไรนะครับ เขาก็แค่ไม่ทำต่อ พอปิด job แล้วก็ไม่ต่อสัญญาครับ ย้ายไปทำบริษัทอื่น ทำให้ Gig Economy เนี่ยตอบโจทย์กับคนกลุ่มนี้ได้มากยิ่งขึ้นครับ ไม่มีพันธะอะไรมาเกี่ยวโยงครับ เช่น ต้องทำงานครบ 1 ปีถึงจะลาออกได้ ต้องทำงานครบ 2 ปีถึงจะลาออกได้ อย่างนี้เป็นต้นครับ ส่วนในมุมของบริษัทนะครับ ก็มีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการประหยัดเวลาและการประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลาในการหาคน โอ้โห กว่าจะสัมภาษณ์คนคนหนึ่งเข้ามาทำงานเนี่ย นัดเวลา นัดกับผู้บริหาร สัมภาษณ์กัน 3-4 รอบกว่าจะผ่าน เซ็นสัญญา พอมาทำงานจริงปุ๊บไม่โอเค ลาออกไปอีกครับ แต่อย่างนี้เนี่ย บางเนื้องานเรารีบๆ เราอยากได้คนเข้ามารับจ็อบตรงนี้ เราก็แค่ไปจ้างฟรีแลนซ์ครับ ทำให้เราสามารถควบคุมเวลาการทำงานได้ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ เทรนด์ที่ 10 upskill เพื่อยกระดับการทำงาน ต้องบอกว่าโลกยุคนี้เนี่ยเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆครับ พนักงานรุ่นใหม่ๆ เขาจึงหันมาให้ความสำคัญกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปเข้าคอร์สสัมมนา ไปเข้าคอร์สอบรมต่างๆครับ ในฝั่งขององค์กรเองก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการจ้าง coaching จ้าง speaker จากภายนอกครับ เข้ามาอบรม เข้ามาพัฒนา skill ต่างๆ เพื่อให้พนักงานในองค์กรมีความสามารถและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เทรนด์ที่ 11 หุ่นยนต์บวกมนุษย์ในที่ทำงาน ทุกวันนี้เนี่ย AI หรือ Machine Learning มีวิวัฒนาการที่ก้าวล้ำมากๆ สามารถทำงานแบบอัตโนมัติกับงานที่ยากขึ้นได้ มนุษย์ก็จะย้ายตัวเองนะครับไปทำงานในจุดที่ต้องโฟกัส ในจุดที่ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น งานง่ายๆก็ปล่อยให้ AI ทำงานไปครับ องค์กรปัจจุบันเนี่ยแทบจะทุกองค์กรนะครับจะต้องมี AI เข้ามามีบทบาทในสักส่วนหนึ่งขององค์กร ไม่สามารถให้มนุษย์ทำงานแบบ manual ล้วนๆได้แล้ว เพราะการที่มี AI เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายขององค์กร แล้วก็ทำให้พนักงานในองค์กรสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เทรนด์ที่ 12 Soft Skill กำลังมาแรง ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า hard skill เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นกับพนักงานอย่างเราๆอยู่แล้ว เพราะว่าเรานะครับไปทำงานในสายงานอะไรก็ต้องฝึกฝนในวิชาชีพนั้นๆให้ชำนาญก็จริงครับ แต่บางคนเนี่ยก็ลืมที่จะพัฒนาทักษะทางด้าน soft skill ไปทำงานเก่งจริง มีประสิทธิภาพจริง แต่ว่าสื่อสารกับคนในองค์กรไม่ได้ present งานก็ไม่ผ่าน ดังนั้นครับคนรุ่นใหม่เนี่ยจึงหันมาพัฒนาตัวเองในด้าน soft skill มากยิ่งขึ้นควบคู่กันไป เพราะว่า soft skill เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้เราเติบโตนะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในองค์กรของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วครับกับ 12 เทรนด์การทำงานในปี 2023 เป็นไงกันบ้าง สอดคล้องกับตัวเราบ้างหรือเปล่า อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวทะยานด้วยนะครับ หากอยากฟังเรื่องราวสาระดีๆอะไร คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลย วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน ต้องไปทำงานอีกเยอะเลยครับ สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์